สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผมเสี่ยลุงครับเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา100 ล้านครับ วันนี้นะครับ เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้างานนะครับอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยเราสร้างบ้านเดี่ยวนะครับ ในพื้นที่1ไร่นะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 หลัง โดยมีถนน ตรงกลางเรายกให้เป็นทางสาธารณะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ มาเจอกันรอบ2นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูงานโครงหลังคานะครับ งานโครงหลังคาเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของโครงการเราได้มีโอกาสได้สร้างบ้านใช่ไหมครับ ได้สร้างบ้านนะครับ งานโครงหลังคาก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าพาไปดูที่หน้างานของอำเภอพล อันนั้นเราไปดูข้างล่างนะครับ คือด้านล่างเราจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าผิดพลาดมาแล้วเราจะทำการแก้ไขมันยาก เพราะว่ามันต้องทุบมันต้องรื้อถนนออกนะครับ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านบนก็คืองานโครงหลังคากันนะครับ เพราะว่างานโครงหลังคาเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่เราจะต้องตรวจสอบจะต้องดู เพราะว่า ถ้าเกิดว่าโครงหลังคาแล้วเนี่ย มันไม่แข็งแรงนะครับ มันแอนอย่างนี้กลายเป็นว่าเป็นไงครับ บ้านของเรานี่รั่วทั้งหลังเลย พอรั่วเสร็จปุ๊บเราส่งมอบลูกค้าเสร็จปั๊บ ลูกค้าให้เรามาแก้ไขนะครับ พอมาแก้ไขแล้วเป็นไงครับ เขาก็ไปพูดในสิ่งที่ ไม่ดีว่าโครงการของเราไม่ดีแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ ฉะนั้นคนอื่นเขาได้ยินเขาก็เกิดความไม่มั่นใจในตัวเราใช่ไหมครับ ไม่อยากจะซื้อโครงการของเรา ฉะนั้นถ้ามีคนมาซื้อเราแล้ว เราจะจำเป็นจะต้องให้คนนั้นเนี่ย พูดถึงเราในสิ่งที่ดีนะครับ พูดถึงเราในสิ่งที่ดี อย่าให้พูดในถึงสิ่งที่ไม่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวพาดูหน้างานก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่ไม่รวยก็สวยได้นั่นแน่สวัสดีรอบบ่ายครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้างานนะครับ ตอนนี้เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นหลังที่2นะครับเนี่ย คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ยมันแป๊บเดียว อันนี้แค่ทำ2วันเองนะเนี่ยนะครับทำ2วันเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับ คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็คือทำแป๊บเดียวเลยนะครับ ฉะนั้นของผมจะแบ่งออกเป็น2ชุดเลย คือหมายว่าชุดหลังคาเขาก็ขึ้นทำไปนะครับ แล้วก็ชุดก่อเห็นไหมครับ ก่อเขาก็ก่อไปนะครับ ฉะนั้นงานก่อกับงานหลังคาเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะครับบางทีเราจะต้องแบบใช้อะไรเขาเรียกว่าบริหารจัดการหน้างานให้มันเป็นด้วยคือเราขึ้นโครงหลังคาเราไม่จำเป็นต้องรอให้ขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วค่อยมุงแล้วค่อยมาทำส่วนด้านล่างเราสามารถทำได้เลยเห็นไหมฮะ งานโครงหลังคานะครับทำได้แล้วก็งานก่อก็ทำได้เห็นไหมครับ ฉะนั้นก่อเนี่ย ผมจะใช้ช่างอยู่ก่อประมาณสักน่าจะ3ชุดนะครับเขาก็จะก่อไปนะทีนี้เวลาก่อเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องเททับหลังพอเททับหลังเขาก็ก่อนะครับการก่อก็มีเทคนิคของการก่ออีกก็คือจะต้องมีเป็นไงครับ จับแนวดิ่งของไอ้อะไรนะของอิฐบล็อกด้วยนะครับของอิฐมวลเบาด้วยมันจะต้องมีแนวดิ่งของมันอยู่แล้วที่สำคัญประมาณสัก 2-3 ก้อนเราจะต้องเจาะที่ยึดนะครับเจาะที่ยึดของอิฐด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐแดงอิฐบล็อกอิฐมวลเบาเราก็ต้องเจาะเนี่ยฮะสมมุติว่าเวลาเราก่อขึ้นมาแล้ว1 2 3 4นะครับพอ1 2 3 4 เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ เราก็มาเทอันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยใครรู้เนี่ยFC ของเราตัวนี้ใครรู้เนี่ย ตัวนี้นะครับเราก็ต้องมาเท เอ็นทับหลังก่อนนะครับพอเอ็นทับหลังเสร็จปุ๊บเขา ค่อยๆจะก่อขึ้นไปอีกนะครับ ฉะนั้นก้อนเนี่ยเวลาเราก่อตรงนี้1 2เนี่ยเขาจะต้องมามีเจาะเหล็กยึดกับอะไรนะเสาแล้วก็ยึดกับตัวกลางอิฐมวลเบาเพื่อที่จะไม่ให้มันโยกให้มันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็1 2แล้วก็มาเจาะตรงนี้แล้วก็วางทับหลังนะครับ เห็นไหมทีนี้วิธีการก่อเนี่ยเขาก็จะมีเชือกตรงนี้นี่เชือก เห็นไหมเนี่ยเชือกเพื่อที่จะต้องขึงนะครับแนวนะครับจากเสาต้นนี้ไปถึงเสาต้นนู้นนะครับให้มันตรงกันนะครับ เสาต้นนี้ถึงต้นนู้นให้มันตรงกันแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่มีแนวดิ่งแนวเสาตรงนี้ก่อไปแล้วเป็นไงครับอิฐเบี้ยวพออิฐเบี้ยวเสร็จปุ๊บมันก็จะไปกระทบตอนไหนเวลาเราฉาบไงเพราะว่ามันอิฐมันนูนมันออกมาแล้วเวลาฉาบจับเสี้ยมมันก็จะต้องลำบากไปอีกฉะนั้นตัวนี้เขาจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะ แล้วก็ถ้าเป็นงานโครงหลังคาเราก็จะต้องให้ดู ไม่ว่าเหล็กตามแบบออกให้มันถูกต้องไหมแล้วก็ ที่สำคัญเวลาช่างเขาไล่เชื่อม เนี่ยเขาจะรอบแรกเนี่ยเขาจะยังไม่ไล่เชื่อมแบบติดเลยนะคือเขาจะไล่เชื่อมแบบหาแนวก่อน ไล่เชื่อมไว้ที่พอได้แนวได้อะไรเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเป็นไงครับไล่เชื่อมให้มันเต็มหน้าคำว่าเต็มหน้าก็คือ เชื่อมให้มันเต็มหน้าเหล็กนั่นแหละก็คือ เสียงดังนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงกันถอยก่อน ไล่เชื่อมให้มันเต็มหน้าเหล็กครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราได้แนวแล้วเนี่ย เขาก็จะไล่ช่างเนี่ยช่างเขาก็จะไล่เชื่อมให้มันเต็มหน้าเหล็กไปเลยนะ ฉะนั้นก็คือนะครับ ตัวไหนรัดคอตัวไหนจันทันตัวไหนดั้งตัวไหนอกไก่ตัวไหน จะเข้ลางจะเข้สันนะครับ อันนี้เราเป็นเจ้าของโครงการเราจะต้องรู้ด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยใครที่เรียนในคอร์สผมเนี่ยผมจับสอนหมดแล้วเนี่ยพวกนี้ ฉะนั้นเวลาเราไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะ เรียกถูกนะครับถ้าเราเรียกไม่ถูกเวลาเราซื้อเหล็กหรือว่าใช้เหล็กตัวนี้ใช้ตัวอะไรแล้วมีตัวอะไรที่จะทดแทนได้เรียกไม่ถูกนะครับฉะนั้นพื้นฐานผู้ใครล่ะผู้เจ้าของโครงการจะต้อง เรียกเหล็กพวกนี้ให้ถูกก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปตรวจงานเขาเนี่ยเรียกยังไม่ถูกเลยบางทีมันอายเขา <laughs> มันอายเขานะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมเสียใช้อิฐมวลเบาใช่ไหมครับใช่ครับผมเลือกใช้อิฐมวลเบานะครับ แต่ก่อนผมก็ใช้อิฐแดงนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาอิฐมวลเบาแล้วก็คือ มันก็น่าจะคุณสมบัติมันก็ดีทั้งหมดแหละแต่ว่าผมความถนัดคือผมใช้อิฐมวลเบาผมถนัดกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้ก่อนนะครับหลังนี้นี่ตอนนี้ของเราก็ไปกันเยอะแล้วนี่นะเมื่อวานนี้ก็มาติดประตูไปแล้วเดี๋ยวพาชมก่อนนะครับ รั้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พอรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตัวบ้านนะครับก็เสร็จไปแล้วคิ้วก็เสร็จไปแล้วแล้วก็เมื่อวานน่าจะติดอะไรอะ ติดหน้าต่างนะครับเนี่ยหน้าต่างผมก็เลือกใช้ออกเป็นโทน สีดำนะครับแล้วก็ ขอบคิ้ว ผมก็ใช้ออกเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับอันนี้กระจกด้านหน้านะครับกระจกด้านหน้าเนี่ยเวลาเราติดให้ลูกค้าเนี่ยเราพยายามติดให้มันแบบเด่นๆหน่อยเพราะว่าตัวด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวโชว์นะครับ อันนี้หน้าของผมมันกว้าง4.50 เมตรเนี่ยผมก็เลย แยกออกมาเป็นตัวนี้นะครับ2ตัวแล้วก็มีกระจกเปิดสไลด์นะครับ เปิดสไลด์ตรงกลางแล้วก็มีด้านข้างเนี่ยครับทำเป็นช่องกระจก สวยงามมากนะครับเนี่ยเวลาลูกค้ามาเนี่ยเขาจะดูเด่นมากเลยเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะฮะ เอ้ย เห็นไหมด้านในเนี่ยกระเบื้องเนี่ยผมเลือกกระเบื้องแกรนิโต้ลายใส คือใสก็คือด้านหน้ามันจะเป็นลายหน้ามันจะเป็นเหมือนแก้วนะครับเพื่อให้ดูโดดเด่นเห็นไหมเหมือนที่ผมสอนไปเมื่อวานเนี้ยก็คือการทำยังไงก็ได้ให้บ้านเราโดดเด่นนะครับผมก็เลือกออกเป็นโทนสีขาวนะครับแล้วก็ผนังห้องรับแขกตรงนี้ก็ออกเป็นโทนออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเนี่ยนะแล้วก็ระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยผมก็ ทำเป็นสีออกเป็นสีไม้หน่อยออกเป็นสีน้ำตาลเพื่อที่จะให้มันดูกลมกลืนแล้วก็ ถ้าเป็นลายไม้เนี่ยสีมันจะไม่ค่อยเชยคือมันอยู่ได้นานนะครับฉะนั้นผมเลยเลือกตรงนี้เป็นลายไม้แล้วก็ที่สำคัญพื้นตรงนี้นะครับให้เคล็ดลับนิดนึงพื้นตัวไหนก็ช่างที่ว่ามันอยู่ด้านนอกแล้วก็โดนน้ำเนี่ยพยายามให้ใช้แบบอะไรเขาเรียกว่าแบบหยาบคือหน้ามันจะหยาบห้ามลื่นเพราะว่าบางทีฝนตกตรงนี้มันจะลื่นได้ง่ายๆนะครับแล้วคนก็อาจจะล้มเจ็บไข้ได้ป่วยได้แล้วก็ในห้องน้ำเราก็พยายามต้องเอาอะไรนะเอาแบบกระเบื้องหยาบนะครับแต่ว่าพวกนี้พื้นพวกนี้พวกตัวโชว์เราสามารถเอากระเบื้องเคลือบเงาได้นะครับนี่ ฉะนั้น อีกข้อหนึ่งที่ว่าเราทำให้บ้านดูเด่นก็คือเราจะต้องรู้จักคุมโทนสีด้วยนะครับนี่ฮะคุมโทนสีเห็นไหมวงกบเนี่ยผมก็ใช้วงกบเป็นไม้เทียมผมจะไม่ใช้เป็นไม้นะครับผมใช้เป็นไม้เทียมนะ วงกบเนี่ยผมใช้เป็นไม้แล้วผมก็ใช้สีทาโดยว่าใช้คุมโทนสีนะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้ก็น่าจะติดบัวนะติดบัวเนี่ยบัวผมก็จะ บัว อุ๊ยเดี๋ยวลบ เสียงดังเขา ตัดนะฉะนั้นนะครับ เวลานั้นนะปุ๊บเราต้องคุมโทนสีด้วยโทนสีให้มันดูให้มันดูแมทกันดูเข้ากันนะครับฉะนั้นสังเกตง่ายๆบ้านผมเนี่ยผมจะคุมโทนออกเป็นสีน้ำตาลสักหน่อยนะครับโดยว่าเสานี่นะเสานี่ผมก็จะออกเป็นน้ำตาลแดงๆนะครับน้ำตาลแดงๆนะครับผมก็จะออกเป็นน้ำตาลแดงๆนะครับ แล้วก็ เห็นไหมคิ้ว บัวกระจกเนี่ยผมก็จะเอาเป็นน้ำตาลเข้มเพื่อที่จะให้มันตัดกับ สีของหลังคาก็ออกเป็นสีน้ำตาลโกเมนอย่างเงี้ยคือมันจะได้เข้ากันแล้วก็แมทกันเวลาลูกค้ามาดูมันก็จะอยู่ในโทนเดียวกันไม่ใช่แบบโอ้ยหลากสีอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับมันออกแบบไม่ค่อยสวยนะครับฉะนั้นเมื่อวาน5เคล็ดลับ ที่ทำให้บ้านเราดูเด่นและดูแปลกตาและดูสะดุดตามากกว่าคนอื่นนะครับให้กลับไปดูแล้วก็เอาไปพิจารณาใช้ดู เห็นไหมฮะ โอเคเป็นไงครับผมนะสวยงามมากนะครับนี่นะ อันนี้พี่อันนี้ถามว่าอะไรนี่นะถ้าเราเป็นมือใหม่จ้างผู้รับเหมาเราจะ ควบคุมทำงานยังไงให้เขาทำงาน ให้เขาทำอย่างตั้งใจ ไม่มั่ว คุณพี่จะต้องแบบว่ายังไงล่ะเขาเรียกว่าคือถ้าเรา เป็นมือใหม่ไปจ้างช่างใช่ไหม คือเราจะต้องควบคุม มันต้องเจอปัญหาทุกคนฉะนั้นวิธีการที่เราจะเป็นไงครับเลือกผู้รับเหมานะครับถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยลองผิดลองถูกคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็มีผิดพลาดอย่างของผมเนี่ยช่างเนี่ยก็คือเข้ามาหลายชุดมันก็เป็นเหมือนที่ คุณพี่บอกนั่นแหละก็คือบางชุดก็ทำดีไม่ดีแต่ว่านะครับวิธีแก้ไขคือถ้ามันไม่ดีหรือว่ามันไม่ถูกต้องนะครับให้เรา บอกช่างณตอนนั้นนะครับถ้าช่างเขาทำแก้ไขแล้วมันต้องสวยนะครับแต่ถ้าเราบอกแล้วงอแงก็คือให้เราเลิกจ้างไปจ้างคนใหม่นะครับ เลิกจ้างไปจ้างคนใหม่ถ้าเขาไม่งอแงนะครับกรณีไม่งอแงพูดบอกได้แต่ฝีมือไม่โอเคเราก็ จ้างคนใหม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นลองผิดลองถูกไปกับช่างทีนี้ถ้าเราเจอช่างที่แบบว่าชุดนี้ดีแล้วฝีมือดีบอกได้คุยกันได้เป็นกันเองสั่งได้เอาง่ายๆเนี่ย สั่งได้บอกได้บางคนเนี่ยไปสั่งปุ๊บนี่หน้าบูดหน้าบึ้งไม่อยากจะทำงานให้เรานะฉะนั้นก็คือเราต้องบอกได้สั่งได้นะครับเราก็ค่อยพิจารณาไปและอีกอย่างเราก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไปพูดคุยกับเขาหรือบอกเขาเนี่ยเราต้องบอกเขาในแง่ดีไม่ใช่ไปด่านะครับด่าพ่อด่าแม่เขาแล้วก็ไปร้องตะโกนใส่เขาแบบนี้คือไม่มีใครคนไหนที่อยากจะอยู่กับเจ้าของโครงการเป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นต้องดูเราด้วยแล้วก็ดูเขาด้วยถ้าเราบอกเราก็ต้องบอกด้วยความแบบดีอะนะครับพูดจาดีนะครับไม่ใช่แบบไปด่าพ่อแม่เขาไปร้องตะโกนใส่เขาเขาก็ไม่ใช่เป็นทาสเราอะนะฉะนั้นต้องคุยกับเขาก็ดีด้วยแล้วก็ช่างถ้าเกิดว่าเขาคุยกับเราไม่ดีเราห้ามจ้างนะครับเพราะว่ามันรันแต่จะต้องทะเลาะกันให้เราเลิกจ้างแล้วก็หาคนใหม่มานะครับอันนี้คือที่ผมใช้นะจนผมต้องได้เลือกแบบช่างนี่หลายช่างถ้าตัวไหนไม่ดีผมก็คัดออกถ้าตัวไหนบอกไม่ได้ผมก็คัดออกนะครับ จะต้องบอกได้แล้วต้องฝีมือดีด้วยนะครับให้ดู2ข้อนี้บอกได้แล้วก็ฝีมือดีด้วยนะครับไม่ใช่บอกได้แล้วฝีมือไม่ดีก็ไม่เอานะโอเค พอเก็ตนะครับ โอเคสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีช่วงบ่ายนะครับวันนี้น่าจะเป็น ไม่มีสาระอะไรแต่ว่าให้พามาดูนะครับ รอบๆนะครับชุด2 ตอนนี้ก็มีสมัครเข้ามาประมาณน่าจะ3คนแล้ว พอดีผมเลื่อนจากอาทิตย์ไอ้31/1เนี่ยไปเป็นสิ้นเดือนพฤศจิกาคือ28กับ29ตอนนี้คนก็ สมัครมา3คนแล้วฉะนั้นก็คือเหลืออีก7ที่นั่ง เท่านั้นนะครับสำหรับ รุ่น2นะครับผมก็จะพามาดูนี้เนี่ยรุ่น2น่าจะ ทันพวกนี้เนี่ยรุ่น2เนี่ยนะรุ่น2น่าจะทันพวกนี้นะครับผมจะให้เหลือหลังคาไว้เพราะว่าผมจะต้องพามาชี้หลังคาแล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกไอ้เรียกให้ถูกว่าตรงนี้คืออะไรแล้วก็ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับตรงนี้รุ่น2น่าจะทันตรงนี้แล้วก็การก่ออิฐบล็อกอิฐมวลเบาการเทพื้นเท footing พวกนี้นะครับรุ่น2น่าจะทันนะครับใครที่ยังอยากจะ มาเรียนรู้นะครับเอาความรู้ที่ได้ไปอะไรนะ ไปพัฒนาไปสร้างบ้านขายเพื่อที่เราจะได้เป็นไงครับ มีเงินนะครับมีกำไรนะครับแล้วก็เอาไปใช้หนี้ใช้สินเพราะว่าผมว่าการสร้างบ้านขายเนี่ยมันได้กำไร โอเคอยู่นะก็คือได้กำไรก็ ผลตอบแทนก็ดีอยู่ฉะนั้นถ้าเราทำตรงนี้แล้วก็เอาไปพัฒนาแล้วก็ไปทำได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ทำให้ครอบครัวของเรามีฐานะที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแบบมีหนี้ก่อนนะครับพอมีหนี้เสร็จปุ๊บเราก็หาไปหามามันก็ไม่หมดหนี้สักทีพอเรามาจับธุรกิจตรงนี้ได้เราก็รู้สึกว่าโอเคจากนั้นผมก็เลยทำตรงนี้ต่อไป <laughs> หวังว่าทุกคนนะครับน่าจะโอเคนะ โอเคโอเคไหมฮะทีนี้ถ้าอะไรเนี่ยพี่บอกว่าถ้าเราเลิกจ้างเขาเขาจะงอแงเรื่องเงินไหมครับก็คือเราก็ ให้เขาทำไปถึงงวดเขาก่อนเราก็ค่อยบอกเลิกนะถ้าอย่างเป็นผมนะผมก็บอกว่าโอเคปูกระเบื้อง ตรงเนี้ย ไม่โอเคนะก็คือช่างก็ให้หยุดเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมหาคนอื่นมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันงอแงมันมีอยู่ทุกคนแหละแต่ว่าเราอธิบายให้เขาฟังก่อนว่าสิ่งที่เราจะเลิกจ้างเขาเพราะอะไรนะฮะหรือว่าเขาเนี่ย จะทำให้มันดีได้ไหมหรือว่าหาคนอื่นมาทำให้มันดีแบบเนี้ยคือเราต้องคุยกับเขาก่อนไม่ใช่แบบไปไล่เขาหนีนะ เราก็คุยกับเขาก่อนอย่างของผมเนี่ยผมก็บอกว่าปูกระเบื้องตรงนี้ไม่ดีช่างจะ ให้ผมหาช่างมาแก้ไขไหมหรือว่าช่างจะ เอาช่างที่มีฝีมือมาปูให้ผมประมาณเนี้ยนะฮะ ผมก็เลย จะต้องบอกเขาแบบนี้แหละนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยดีไม่ดีออกไปเลยออกไปเลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาทำงานเขาก็อยากได้เงินใช่ไหมนั่นแหละนั่นก็เหมือนเรานั่นแหละนะครับ โอเคไหมฮะ อ้าว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ